ทองรูปพรรณจำนวน เก้าสิบแปด เส้นน้ำหนักประมาณ ร้อย บาท รถยนต์กระบะปืนปลอม พร้อมกับแม็กบรรจุลูกกระสุนพลาสติก ถูกตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีตรวจยึดได้ค่ะ หลังจากเข้าจับกุมในสอบดอกแก้วกลาง อายุ หกสิบสาม ปี ชาวอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ กรณีที่ไปก่อเหตุชิงทอง ภายในห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส สาขาโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวานนี้ แล้วก็หลบหนีไปยังจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สอบสวนเบื้องต้นในสอบให้การบอกว่าเคยทำงานที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ย้ายไปนครสวรรค์ พอมาเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เลยตกงานค่ะ จากนั้นก็ตัดสินใจนำปืนปลอมไปก่อเหตุชิงทอง หวังหวังว่าจะนำไปขาย นำเงินมาใช้เป็นเงินทุนในการใช้จ่ายแล้วก็เลี้ยงชีพในช่วงตกงาน ทีนี้หลังจากก่อเหตุก็นำรถจักรยานยนต์ที่ยืมมาไปคืนเจ้าของนะคะ ก่อนจะขับรถยนต์ของตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อหลบหนี มาหาเพื่อนที่ทำงานที่สถานบันเทิงในจังหวัดอุบลราชธานี จนมาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมนะคะ ซึ่งหลังจากตำรวจสอบสวนแล้วเสร็จก็จะนำตัวส่งให้สถานีตำรวจภูธรโนนไทย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ